วด 4 การจัดการของเสีย มีการกำหนดมาตรการผู้รับผิดชอบ ติดตั้งถังขยะบริเวณห้องน้ำทุกจุด กำหนดจุดทิ้งขยะจำนวน 4 จุด จุดพักคัดแยกขยะจำนวน 1 จุด ซึ่งสามารถแบ่งขยะออกได้เป็น 4 ประเภท ดังนี้ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะเปียก และขยะอันตราย โดยมีการกำหนดเส้นทางของขยะดังนี้ ขยะทั่วไปจะมีรถจากเทศบาลมาจัดเก็บขยะ บริเวณจุดพักคัดแยกขยะ เพื่อนำไปกำจัดให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ ขยะเปียก เศษอาหารนำไปเป็นอาหารสัตว์ ส่วนเศษใบไม้ในสำนักงานนำมาใส่ต้นไม้เพื่อเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ต่อไป สำหรับขยะรีไซเคิล จะมีผู้รับซื้อที่ผ่านการจดทะเบียนร้านรับซื้อของเก่า มารับซื้อณจุดพักคัดแยกขยะ และมีการมอบเงินให้กับแม่บ้าน ขยะอันตราย มีการรวบรวมและให้ทางเทศบาลนำไปกำจัดให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ มีการบันทึกปริมาณขยะ แยกประเภท และรายงานเป็นประจำทุกเดือน มีการสุ่มตรวจการทิ้งขยะเป็นประจำทุกเดือน มีแนวทางการลดปริมาณขยะ โดยการรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ ลดการใช้โฟมและถุงพลาสติก นอกจากนี้ยังมีการกำหนดจุดติดตั้งถังดักไขมันจำนวน 1 จุด มีเส้นทางการจัดการน้ำเสีย โดยน้ำที่ถูกปล่อยจะผ่านการบำบัดจากถังดักไขมัน เพื่อลงไปสู่ท่อระบายน้ำ มีการบันทึกการตักคราบไขมัน และมีการตรวจสอบ ซ่อมแซม ระบบบำบัดน้ำเสียให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ